สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในมวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นำข้อมูลมวยเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาในการลงทุนกันนะครับ มวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นทางด้านของฝ่ายแดงสามกสบุญเยี่ยมนะครับฝ่ายน้ำเงินนิกรเพชรพญาไทชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้สามกมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินกรนี่มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดนะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินกรนี่ได้เปรียบเรื่องสูงกว่าร้อยกว่านะครับอ่าแล้วก็สภาพแวดล้อมของกรฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ค่อนข้างดีกว่านะครับเพราะชกที่วิกเจ็ดสีนี่กรนี่เป็นมวยในทีมงานคนจัดอยู่แล้วนะครับยังไงได้เปรียบครบวงจรนะครับแต่ว่าคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับโดยที่สามกอเบียดเอาชนะมาได้ท้ายๆนะครับต้นๆนี้โดนกรแทงเข่าแทบจะทิ้งตัวนะครับแต่ว่า สวนด้วยศอกทำให้ได้กรก็หล่นลงไปทำให้สามกอได้นับแล้วก็พลิกกลับมาแซงเอาชนะไปได้นะครับวันนี้กรมาขอแก้มือใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยที่สภาพแวดล้อมกรเป็นต่อแน่นอนแล้วก็ ส่วนสูงสภาพส่วนสูงนี่สูงกว่าลอยกว่าก็ต้องเป็นทางด้านกรเรียกว่ากรได้เปรียบแทบครบวงจรนะครับคู่นี้สภาพความเชื่อก็เลยเปิดมาอยู่ทางด้านของกรเพชรพญาไทต่อ ห้าสี่ นะครับ คู่นี้ผมว่าต้นๆนี่เข้ากรไว้ก่อนนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ถ้าเกิดว่ากร ท้ายๆนี่กรไม่มีอาการแกว่งให้เห็นก็แช่ยาวไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรมีอาการแกว่งให้เห็นนี่ ผมว่าต้องกระโดดข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับเพราะว่าผมมองว่าการยืนระยะของกรปลายๆนี่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วที่พบกันนี่ปลายๆนี่กรออกแผ่วให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูสถานการณ์ในวันนี้ให้ดีๆนะครับถ้าต้นๆเข้ากรถ้าดูสถานการณ์แล้วกร ดีไม่แกว่งก็แช่ยาวแต่ถ้าเกิดว่ากรมีอาการแกว่งให้เห็นนี่กระโดดข้ามทันทีนะครับคู่นี้ สังเกตสถานการณ์ให้ดีนะครับต้นๆเข้ากรครับเรทเปิดอยู่ทางด้านกรต่อ ห้าสี่ แล้วก็ดูสถานการณ์ถ้า อยู่แล้วดีก็แช่ยาวแต่ถ้ามีอาการแกว่งให้เห็นทางด้านกรนี่กระโดดข้ามฟากเปลี่ยนฝั่งทันทีนะครับคู่นี้ ขยับมาดูคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับศักดิ์ศรีชวัชรพลฝ่ายน้ำเงินนี่เจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เมื่อเช้านี้ศักดิ์ศรีมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วน เจ้าเสือใหญ่นี่มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ลดจุดสองนะครับคู่นี้ความเชื่ออยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจ้าเสือใหญ่ต่อ ห้าสี่ นะครับคู่นี้ยังไงผมก็ยังชอบไปที่นักมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงออย่าง ฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่นะครับชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่เลทเปิดต่อ ห้าสี่ ฟอร์มสดมากครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ผมว่าน่าจะอาศัยฟอร์มที่ดีกว่าเบียดแซงเอาชนะไปได้แบบสนุกครับคู่นี้คู่ที่สองนี่ชอบฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เลทเปิดต่อ ห้าสี่ นะครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สามนะครับอรองคู่เอกฝ่ายแดงนี่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตฝ่ายน้ำเงินนี่ดอนคิงหมอเบสกัมมาลานะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้เหนือเพชรมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ลดจุดเก้า ส่วนฝ่ายน้ำเงินดอนคิงมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ดูแล้วนี่ทางด้านดอนคิงอาจจะสูงกว่าร้อยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพความเชื่อและก็ศรัทธาน่าจะโดดอยู่ทางด้านของเหนือเพชรนะครับเพราะว่ามีแฟนที่ช่องเจ็ดสีค่อนข้างเยอะกว่านะครับแฟนรอเชียร์อยู่มากมายสำหรับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับต่อยบู๊ต่อยบุญต่อยสนุกถูกตลาดมากนะครับเป็นมวยบู๊เดินบูเดินบู๊เดินลุย เดินแจกอาวุธมีทั้งหมัดเท้าเข่าศอกลูกหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับเจาะเตะเจาะยางขว้างกระจกนะครับสำหรับเหนือเพชรนี่ยังไงก็ความคุ้นเคยช่องเจ็ดสีมีมากกว่าดอนคิงแน่นอนนะครับคู่นี้ความเชื่ออยู่ทางด้านของเหนือเพชรเมื่อเช้านี้เปิดมาที่ ห้าสี่ นะครับตอนนี้ขยับไหลต่อเป็น สิบเอ็ดแปด นะครับผมว่ายังไงก็ยังต้องเป็นที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับเพราะว่าแฟนมวยรอเชียร์อยู่เยอะมากมายนะครับ ยังไงก็ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังครับแฟนๆเยอะครับยังไงก็เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับตอนนี้ไหลเป็น สิบเอ็ดแปด แล้วนะครับเรทชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนี่เพชรมรกตที่เด็ดเก้าสิบเก้าฝ่ายน้ำเงินเทพบุตรศิษย์อุบลชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเป็นการป้องแชมป์ป้องกันแชมป์ของฝ่ายแดงเพชรมรกตนะครับอ่าหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเมื่อเช้านี้เพชรมรกตมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ลดจุดสี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเทพบุตรมาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ เคยพบกันแล้วหนึ่งครั้งนะครับต้นๆหนึ่ง สอง สามนี่สูสี เพชรมรกตมาเบียดยกสี่แซงยกสี่ยกห้าไปปลายนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เข็มขัดรุ่นนี้ไปครองวันนี้มาป้องกันแชมป์กับคู่ปรับเก่านะครับ ความหนุ่มความสดอยู่ทางด้านของเพชรมรกต ความเก๋าอยู่ทางด้านของเทพบุตรนะครับเพราะว่าอายุกระดูกมวยชั้นเชิงมวยเหนือกว่าเพราะว่าอายุค่อนข้างมากกว่านะครับแต่ว่าความ ความเร็วแล้วก็ความสดก็ต้องอยู่ทางด้านของฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับวันนี้ผมว่ายังไงผมชอบไปที่ความสดแล้วก็ ความเร็วนะครับ เพราะเป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับใครเร็วกว่าต้องชิงออกอาวุธก่อนคนไหนเร็วกว่าคนนั้นได้เปรียบนะครับมวยฝีมือเจอฝีมืออีกอย่างหนึ่งเทพบุตรนี่ตราบใดที่เจอกับมวยฝีมือค่อนข้างจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอกับมวยเข่านะครับเทพบุตรปราบมาหมดเลยนะครับจะเจอกับมวยฝีมือทีไรนี่เทพบุตรค่อนข้างจะสะดุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ความหนุ่มกว่าความสดกว่าแล้วก็ความเร็วกว่าของเพชรมรกตน่าจะทำให้เทพบุตรอึดอัดได้นะครับผมว่าคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับน่าจะ ชิงออกอาวุธชิงทำก่อนแล้วก็ออกมาป้องกันตัวแล้วปลายๆก็น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้อีกย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดพร้อมกับเข็มขัดอยู่ที่เดิมนะครับเข็มขัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ก็น่าจะอยู่ที่เดิมครับสำหรับคู่นี้ชอบไปที่เพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ สำหรับมวยชอบในรายการช่องเจ็ดสีนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าแค่ชอบนะครับชอบไปที่คู่ที่สามครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับตอนนี้เรทไหล สิบเอ็ดแปด ครับน่าจะอาศัยความเชื่อแล้วก็ ความศรัทธาแฟนมวยมีเยอะนะครับเบียดเอาชนะไปได้แบบสนุกครับ แค่ชอบนะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตแล้วก็การลงทุนในวันนี้เป็นตั้งอยู่บนความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อย